ต้นหอมที่ผมเสียบในฟองน้ำเนาะครับ ครบ2มื้อเนาะครับที่เอาไว้ในกล่องโฟมเนาะครับเดี๋ยวสิเปิดกล่องโฟมให้เบิ่งเนาะครับนี่ โอ้ ยอดเสียบดีคักเลยครับทุกคน นี่ ตอนนี้เนาะครับดู เฮาก็สิเอาออกมาไว้ในแดดแน่เนาะครับนี่ เอาไว้ในกล่องโฟม2มื้อแล้วก็สิเอามาตากแดดไว้เนาะครับนี่ แดดประมาณลำไรลำไรเนาะครับนี่ โอ้อัตราการงอกถือว่าดีเนาะครับนี่ ถ้าต้นใดเขาบิดเนาะครับนี่มันบิดเนาะครับยอดมันสิไอหากมันสิแทงขึ้นเนาะครับนี่มันบิดคือตัวนี้ เราก็สามารถหมุนแต่งให้มันเสมอได้เนาะครับนี่ แต่งให้มันตรงให้มันงามเนาะครับนี่ ถ้ามันบ่ตรงมันบ่ค่อยงามเนาะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่กับช่องเต๋าสายกลาง สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมสิพาทุกคนเนาะครับปลูกหอมเนาะครับนี่ หอมแบงเนาะครับนี่ผมสิปลูกใน แบบที่เขาเอิ้นหยังไฮโดรโปนิกเนาะครับผมสิเพาะเนาะครับในฟองน้ำ เพาะในฟองน้ำเนาะครับผมก็สิเอาไป ลองปลูกเบิ่งในดินนำเนาะครับนี่ ก็สิปลูกใน ไฮโดรโปนิกในแบบกล่องโฟมแล้วก็ผมเหลือจากที่เฮาปลูกในกล่องโฟมเนาะครับผมก็สิเอาไป ปลูกในดินลองเบิ่งเนาะครับว่ามันสิเกิดบ่เนาะครับนี่ ผมได้สั่งพันธุ์มาเนาะครับนี่โลนึง85 บาทเนาะครับนี่หัวก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับก่อนที่เฮาสิเอาไปปลูกเนาะครับเฮาต้องปาดป้ายเขาออกก่อนเนาะครับนี่ นี่เนาะครับป้ายเขา เขียวๆแบบนี้คือว่าเขาพร้อมงอกเนาะครับนี่ ใจเขาเขียวแล้วเนาะครับมันสิงอกเร็วกว่า ใจที่บ่มีใจเนาะครับใจขาวมันบ่ทันงอกง่ายเนาะครับนี่ ปาดป้ายแล้วก็ปาดหากแบบนี้เนาะครับ นี่เนาะครับ ก็ต้องเลือกเอาหัวใหญ่เนาะครับเพราะว่าถ้าเป็นหัวใหญ่มันสิเข้าฟองน้ำบ่ค่อยได้เนาะครับ ฟองน้ำเขาปาดร่องมาหน่อยเนาะครับนี่ ถ้าหัวประมาณนิ้วก้อยเนาะนิ้วชี้ประมาณนี้ กำลังพอดีเนาะครับนี่กำลังยัดเข้าง่ายเนาะครับ นี่เนาะครับปาดได้แบบนี้ก็ นี่เนาะครับ ผมได้ปาดไว้แล้วเนาะครับนี่ บ่ได้เลือกเอาหัวใหญ่เนาะ ต่อมาเนาะครับนี่ก็ เฮาสิเอาน้ำมาใส่ฟองน้ำเนาะครับ ผมก็ยังบ่ทันเคยปลูกบ่เทื่อเนาะครับนี่ก็ลองเบิ่งเนาะครับเห็นก็เบิ่งตามช่อง YouTube ที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับก็เลยเอามาเฮ็ดเบิ่ง ฟองน้ำเนาะครับเขาสิปาดเป็นรูแบบนี้เนาะครับนี่ ตัวนี้มันสิเป็นช่องของไผของมันเนาะครับนี่ ช่องของไผของมัน แต่ว่ารูที่เขาสิใส่ พันธุ์หอมเนาะครับนี่มันสิปาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะครับปาดเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อที่สิยัดใส่หัวหอมเนาะครับนี่ ยัดใส่แบบนี้ นี่เนาะครับ ยัดใส่บ่ต้องยัดใส่หลายเนาะครับประมาณ ครึ่งมิลเนาะครับนี่ประมาณนี้ถ้า ใส่หลายผมย้านมันเปื่อยเนาะครับนี่ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะครับนี่ ถ้าว่าเส้นหนึ่งมันก็หลายโพดเนาะครับประมาณครึ่งเส้นเนาะครับนี่ประมาณนั้น นี่เนาะครับหัวหน่อยเขาสิใส่ง่ายเนาะ นี่เนาะครับ ถ้าตัวใดมีสองหัวแบบนี้เราก็ บิออกได้เนาะครับ ผมได้เสียบ ไว้แล้วเนาะครับผมก็สิเอามาใส่ในกล่องโฟมไว้เนาะครับ เพื่อให้เขางอกเร็วเนาะครับแล้วก็หาฝามาปิดเนาะครับนี่ สิทิ้งไว้จัก2มื้อ3มื้อเนาะครับค่อยมาเปิดกล่องโฟมเบิ่งเนาะครับว่าเขาสิงอกหลายปานใดเนาะครับเนาะ ต้นหอมที่ผมเสียบในฟองน้ำเนาะครับ ครบ2มื้อเนาะครับที่เอาไว้ในกล่องโฟมเนาะครับเดี๋ยวสิเปิดกล่องโฟมให้เบิ่งเนาะครับนี่ โอ้ ยอดเสียบดีคักเลยครับทุกคน นี่ ตอนนี้เนาะครับดู เราก็สิเอาออกมาไว้ในแดดแน่เนาะครับนี่ เอาไว้ในกล่องโฟม2มื้อแล้วก็สิเอามาตากแดดไว้เนาะครับนี่ แดดประมาณลำไรลำไรเนาะครับนี่ โอ้อัตราการงอกถือว่าดีเนาะครับนี่ ถ้าต้นใดเขาบิดเนาะครับนี่มันบิดเนาะครับยอดมันสิไอ้หากมันสิแทงขึ้นเนาะครับนี่มันบิดคือตัวนี้ เราก็สามารถหมุนแต่งให้มันเสมอได้เนาะครับนี่ แต่งให้มันตรงให้มันงามเนาะครับนี่ ถ้ามันบ่ตรงมันบ่ค่อยงามเนาะครับ นี่นะครับเราสิแต่งเห็นบ่มันเอียงถ้ามันเอียงเราก็หมุนหาให้มันตรงเนาะครับ ผมสิพาทุกคนเนาะครับมาปลูก ต้นหอมแบบไฮโดรโปนิกเนาะครับ แต่ว่าบ่ได้ปลูกในกล่องโฟมเนาะครับกล่องโฟมมันกินพื้นที่หลายเนาะครับผมก็เลยนำกระติกเก่าเนาะครับนี่มาปลูก นี่นะครับกระติกตัวนี้ก็ประมาณ5ลิตรเนาะครับนี่5ลิตรเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์เนาะครับนี่เป็นตัวนี้ก็เป็นถ้วยปลูกเนาะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่ไว้ใช้เจาะรูเนาะครับกระติกเนาะครับนี่แล้วก็มีจิมีไม้บรรทัดเนาะครับเดี๋ยวผมเซตให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮามีขั้นตอนใดแหน่เนาะครับเนาะ แกะตัวนี้ออกเนาะครับนี่ โอ้ นี่เนาะครับ ตัวนี้สิเป็น โฟมเนาะครับนี่เฮาสิ เอาตัวนี้เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปล้างก่อนเนาะครับนี่มันสกปรก ผมได้ล้างฝากระติกเสร็จแล้วเนาะครับก็ สิมาขีดเส้นเนาะครับนี่ ขีดเส้นเพื่อเฮาสิ มาร์กจุดตำแหน่งเนาะครับว่าเฮาสิเจาะรูหลุมบันไดเนาะครับนี่ ต้องแบ่งครึ่งให้มันเสมอกันเนาะครับมันจั่งสิงามเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็ หาเหล็กเนาะครับมาขีดเป็นวงกลมจั่งซี้เนาะครับเพื่อเราสิเจาะรูกลางแรกเนาะครับนี่ เอาเหล็กท่อแป๊บเนาะครับไปลนไฟเนาะครับนี่แล้วก็เจาะรูตัวนี้แล้วก็มาเจาะรูฝากระติกเราเนาะครับนี่ ลนไฟมันแดงเนาะครับนี่จี้ไปเลยแบบนี้ นี่เนาะครับนี่ จิ้มให้มันทะลุไปเลยครับ นี่เนาะครับเฮาเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับเฮาต้องใส่หน้ากากเนาะครับเพราะว่ายางเขาเหม็นเนาะครับนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับนี่เดี๋ยวสิมาประกอบให้เบิ่งเนาะครับ เจาะรูฝากระติกเสร็จแล้วเนาะครับนี่ทั้งโฟมทั้งฝากระติกเนาะครับแล้วก็สิเติมน้ำเนาะครับนี่เติมน้ำอยู่ประมาณนี้เนาะครับ บ่ต้องเติมเจนให้มันเต็มเนาะครับนี่เติมกะว่ามันเหลือประมาณจักข้อมือหนึ่งเนาะครับนี่ข้อมือหนึ่ง ต่อมาเนาะครับเฮาสิก็ สิตัดเนาะครับนี่ ถ้วยเนาะครับนี่ถ้วย แล้วก็ ปาดดอกปาดดากออกเนาะครับนี่ ปาดดากแบบนี้เนาะครับนี่ เราก็เลือกเอาหอม ที่เราอันนี้เสียบไว้เนาะครับนี่ใน ฟองน้ำเนาะครับนี่ฉีกเลย นี่เนาะครับเราก็บีบน้ำออกแหน่จักหน่อยเนาะครับนี่ เอาป้ายเนาะครับนี่มาใส่แบบนี้ ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งของฟองน้ำเนาะครับ นี่ เราก็เอามาใส่ไว้เลย นี่เนาะครับเสียบไว้แบบนี้เนาะครับ นี่เนาะครับ ถาดหนึ่งมันมี80หลุมก็ ถาดละ17บาทเนาะครับนี่ถาดละ17บาทถือว่าถูกเนาะครับ ถ้าว่าเป็นถ้วยแบบมันแข็งเนาะครับตัวนั้นก็ถ้วยละบาทเนาะมันอาจสิแพงเนาะครับนี่ ซื้อตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับนี่ ตั้งให้มันตรงเนาะครับนี่ ตั้งให้ต้นหอมมันตรงเนาะครับ ตรงอยู่กลางถ้วยแล้วก็ สิตัดขอบเนาะครับนี่ตัดขอบให้เป็นวงกลมเนาะครับ แต่ถ้วยตัวนี้เนาะครับเขาถือแต่ว่าเขาสิใส่ได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อก็เอาถิ่มเนาะครับนี่ ใส่ได้แล้วก็เอามาใส่แบบนี้เนาะครับนี่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเนาะครับก็ให้ทุกคนเนาะ ยกเบิ่งเนาะครับนี่ ว่าฟองน้ำเนาะครับเขาเปียกน้ำบ่เนาะครับนี่ถ้าเปียกแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเราอย่าให้เขาจมหลายจนเกินไปเนาะครับเดี๋ยวหัวหอมมันสิเน่าเนาะครับนี่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย AB เนาะครับผมได้สั่งมาเนาะครับแต่ว่าขนส่งยังบ่ทันมาฮอดเนาะครับถ้ามาฮอดปุ๊บผมก็สิผสมเนาะครับนี่ ผสมใส่เลยเนาะครับเพื่อให้ต้นหอมเราเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ ตอนนี้เนาะครับ2 มื้อแล้วเนาะครับผมสิมาเปิดเบิ่งหากเนาะครับนี่ โอ้หากเขาเดินดีแบบนี้เนาะครับนี่ มี1 2 3 4 5 6 7 8หากเนาะครับนี่ถ้าว่ามีหากสอดแบบนี้เนาะครับเฮาสิเติมปุ๋ยเนาะครับนี่เติมปุ๋ย AB ให้เขาเนาะครับนี่ กระติกน้ำตัวนี้เนาะครับก็ประมาณ5ลิตร6ลิตรเนาะครับนี่ ผมใส่ลิตรหนึ่งผมใส่5ซีซีเนาะครับนี่ ถ้า6ลิตรเนาะครับนี่ก็ประมาณ30 ml เนาะครับนี่ใส่เลยเนาะครับนี่30ใส่ A ก่อนเนาะครับนี่ A สิเป็นน้ำสีขุ่นๆ6ลิตรเนาะครับนี่30 ml เทลงเนาะครับ เทลงแล้วเนาะครับนี่ก็ หาไม้มากวนเนาะครับนี่กวนให้เขาเข้ากันกับน้ำเนาะครับนี่ เข้ากันแล้วเนาะครับก็เติม ตัว B เนาะครับนี่ ก่อนเราสิใส่เราก็เขย่าในจักหน่อยเนาะครับนี่30ซ้ำกันเนาะครับ โอ้เลย อ้าวบ่เป็นหยังเทไปเลย คนให้เข้ากันเนาะครับนี่ น้ำเขาเวลาใส่ไปแล้วเนาะครับนี่มันสิออกสี แดงๆแหน่จักหน่อยเนาะครับนี่แต่เราใส่เข้มข้นเนาะครับสีเขาก็สีแดงจัดเนาะครับ นะครับ ผสมปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะครับก็ เอามาวางไว้เลยเนาะครับนี่ ตอนนี้อายุเขาได้ครบ8มื้อเนาะครับนี่ ลำต้นก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับ มาเบิ่งระบบรากเขานี่ รากเขากำลังออกเนาะครับ หอมอายุได้ครบ14มื้อแล้วเนาะครับนี่ ความสูงเนาะครับนี่ ความสูงก็ประมาณ คืบหนึ่งเนาะครับนี่คืบหนึ่งอายุ14มื้อก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่ มาเบิ่งหอมเนาะครับ อายุ17มื้อเนาะครับนี่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนาะครับในกระติกน้ำเก่าเนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิถอนให้เบิ่งเนาะครับ นี่มาเบิ่งระบบรากเขาเนาะครับนี่ รากเขาสิแตกออก จากรากหนึ่งเนาะครับมันสิแตกออกไปเป็นแขนงของเขาเนาะครับนี่แตกออกไปเป็นแขนงจังซี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับเห็นบ่ นี่เนาะครับนี่ เขาบ่ได้แล่นรากตรงเนาะครับนี่เขามีรากลงมาประมาณนี้เขาสิแตกออก เป็นหลายแฉกเนาะครับนี่หลายรากเนาะครับนี่เพื่อกินอาหารกินหยังได้เนาะครับนี่สิเบิ่งให้เบิ่งลำต้นเนาะครับว่าต้นเขางามขนาดใดแล้ว นี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ เดี๋ยวถอดออกเลย นี่เนาะครับตัวนี้ก็สามารถเอาไปกินได้แล้วเนาะครับนี่ ดึงรากเขาออกจังซี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ ไปสิวัดให้เบิ่งเนาะครับ อายุ17มื้อก็อยู่ประมาณ25เซนเนาะครับนี่25เซนก็ถือว่าโอเคเนาะครับนี่ นี่ถ้ามีใบแบบนี้เนาะครับ ใบป้ายใบใหม่เนาะครับหอมมันสิเป็นจังซี่เนาะครับนี่ป้ายเขาสิสอบใหม่เนาะครับเราก็ดึงถิ่มเนาะครับนี่อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ ส่ำนี้ก็ประมาณถ้าเราซื้อเขามาก็ประมาณ2บาทเนาะครับ2บาท ถ้ามีผักชีจีนแหน่ต้นไอ้ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์เนาะครับก็ ถ้าไหนก็เขาเฮ็ดกำละ10บาทเนาะครับนี่ นี่เนาะครับที่น้องก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งเนาะครับ ดีกว่าเอากระติกเก่าไปถิ่มไว้เนาะครับนี่ หาหัวหอมเนาะครับ ต้องเป็นหอมที่มันแก่จัดเนาะครับหรือหอมพันธุ์เนาะครับนี่เอามาปลูกจังซี่เนาะครับนี่ ถ้าว่าหอมที่เฮาซื้อมากิน แบบกิโล40 50เนาะครับตัวนั้นมันปลูกบ่ค่อยเกิดเนาะครับนี่อัตราการงอกเขาบ่ค่อยดีคือหอมพันธุ์เนาะครับหอมพันธุ์เขาสิ มีความ แข็งแรงแล้วก็ เพราะว่าหอมเขาเป็นหอมแก่จัดน่ะ เขาแข็งแรงแล้วก็ต้นเขาสีสมบูรณ์เนาะครับนี่ออกมาเป็นจังซี่เนาะครับนี่ก็หวังว่าเนาะครับคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องที่มักปลูกผักเนาะครับสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ